ูก <mile> oh. ็นึกว่าบ้าจามทีไหนได้ปลาหลดทอตตัวดแล้วพวดแล้วไม่ออกเลพูดถึงอะไรอ่ะนาพาราไอ้เออไนี่คะเออไอ้กคนแรกของหนูนะ้ปะเออพี่ทิ้งหนูแล้วคร่โเออวจิ้มเอลัวจิ้มอะไรเพื่ออะไรอ่ะ น่เมือหวานหวานจริงปากของพี่หวานมากเลยค่ะคุณดูดีเลยวเนดี้เกิดแวว่าแยกยายก่อนดีกว่านะคือแววไม่ยุติพี่มีภารกิจหน้าที่ต้องเดินทางเข้าปีร้านะทุคนตื่นว่าศุลตรีตื่นเครื่องนี้เสร็จเมื่อไหร่พี่จะกลับมารับเจ้าไว้ใจนั้นพาแม่กับนางสนุไปพักก่อนไม่่พอ รักคนนั้นหรือที่รักกันคือปัญหาแ่กลัวแม่กลังจะกลับไปตัวจะไปไห้มาแทมันก่อ็โอ้โหไม่คิดไปเลยหุดุดหยยดไอ้วข่ คนโยนของเเดี๋ยวไปก่อนนะฟังเราก่อนเรื่องนี้อยู่ไว้ก่อนคุณสองข้างเล่องบลงต้องตัดหัวสุรทรีก่อนเอาแล้วแล้ไปได้ตัดหัวสุนทรีย่อนเาแล้วเอาแล้วเล้วไหนเดีคบเดี๋ยวมาจะไปอ่ะเฮ้จะไปไหมเนี่ยจะไปทำไมรจะไปชุมชมีอะไรร้านไทยยาไอม पाहिजे तीव्र स्वागत राहतं खाऊन